วันนี้อยู่บ้านครับ เพื่อนๆ ครับ วันนี้เรามาจุดบูชาพระนะเมื่อเช้าได้ใส่บาตรแล้ว แต่ไม่ได้อัดวิดีโอนะ นี้เราก็มาเสี่ยงโชค ในวันที่ 16 ตุลานะ มาขอเจ้าที่ ศาลพระภูมิ ที่บ้านของผมนะครับ มีจะปลูกต้นไม้มากมาย มีของกินของ นะของ จับสายตา เราจะมาดูกันนะครับ การเสี่ยงโชค วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ วันนี้ได้หยุด1วันจาก3เดือนกว่าๆไม่ได้หยุดงานเลย นี้เราก็มาเสี่ยงโชคนะครับ มาไหว้เจ้าที่ที่บ้านเคยให้แม่น ให้ตรงๆมาแล้วหลายครั้ง วันนี้ก็ มาขอพรกับท่านนะครับ ทั้งตายาย แล้วก็เจ้าที่ศาลภูมิที่ปกปักรักษาคุ้มครองบ้านเรานะครับ เรามาดูตัวเลขกันนะครับ ว่าจะได้เลขอะไร เห็นไหมครับเพื่อนๆ ดูสวยนะครับ เลขสวย อันนี้เลขสวย กำลังจะออกนะครับ เดี๋ยว ค่อยดูอีกครั้ง นี่ดูบริเวณบ้านก่อน บ้านผมก็จะร่มรื่นอย่างเงี้ยนะครับ ชอบต้นไม้ เป็นคนรักต้นไม้ ชอบต้นไม้ มันก็ทำให้จิตใจเราดี สายตาดี มีอะไรเขียวๆนะ ไอ้ต้นไม้พวกนี้ก็กินได้นะ หลายๆอย่าง เรามาดูครับ 3ตัวตรงๆ งวดนี้ วันที่ 16 หรือจะไปลาววันจันทร์ก็ได้นะครับเพื่อนๆ เล่นได้หมดนะครับ ไม่ว่าฮานอยลาวเลวเผื่อนะ ฟุก วันก่อนนั้นก็ออก3ตัวตรง ผมก็ได้มาหน่อยนึง ฮานอยนะ แต่ไม่ได้ลงคลิปนะเพื่อนๆ เลขสวยไหม สวย สวยงามมาก เอาไปตัดเล่นกันนะครับ เพื่อนๆ เป็นแนวทาง อย่าไปจริงจังอะไรกับมันมาก <laughs> บางครั้งมันก็ตรง บางครั้งมันก็ไม่ตรงนะครับ มันแล้วแต่ช่วงจังหวะ ของดวงชะตาเราด้วยนะ ดูอีกครั้งนะครับ เพื่อนๆ โอเคนะครับ ขอให้มีโชคดี ถูกรางวัลที่1กันด้วยนะครับ เพื่อนๆ